ไปขุดว่านชักมดลูกมา หัวใหญ่แฮง โอ้ ได้มาบักหลาย เยอะเลย ขุดว่านชักมดลูกมา เอามาไว้ มาไว้ต้มกินแก้ปวดท้อง ท้องน้อย ว่านชักมดลูก หัวดกใหญ่แฮง เอ้ย ดกอีหลี ตัดฮากออกก่อน โอ้ย มีดก็บ่เข้า หัวใหญ่โพด มันเป็นหัวใหญ่ดี โอ้ย อันนี้ก็บ่เข้า มีดก็ได้ โอ้ย ปาดอันน้อยๆ ก็บ่เข้า ไปฝานตากแดด เออ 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 เดี๋ยวเฮาก็ไปหักเอาอันนี้มัน เอาอันนี้มันไว้ปลูกอีก เป็นเงียง เป็นอันนี้ไว้ปลูก ตัวหัวมันนี่เฮาก็ฝานตากแดดไว้ เอาไว้ส้มกิน หรือว่าเฮาสิต้ม มดลูกเฮาบ่ดี มดลูกบ่ดี ปวดท้องน้อย เอาไปต้ม เอาไปชงกิน หัวใหญ่คักใหญ่ดี ป๊าดโธ่ นะ หัว โอ้ย หัวหยังกะด้อกะเดี้ย โอ้ ตัดฮากแล้ว นี่ ฮากกะดกดก ปาดออก โอ้ย มีดก็บ่เข้า มีดไม่คม เอา เดี๋ยวไปปลูก เอาเงี่ยง เอาอันหน่อมันไปปลูก ใหญ่คักใหญ่ดี หว่านจักมดลูก